ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.อำเภอน้ำพอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ พัฒนาอาชีพหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จัดฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ชั้นเรียนวิชาชีพ กลุ่มสนใจ พัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง หลักสูตรตัดผมชาย ปัญหาและอุปสรรคการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง ผู้เรียนมีอาชีพที่หลากหลาย สอง ผู้เรียนต้องการเรียนแล้วสามารถมีงานทำ มีตลาดรองรับ สาม ขาดแคลนวิทยากร ข้อเสนอแนะในการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง จัดอาชีพที่หลากหลาย สอง จัดกิจกรรมที่มีตลาดรองรับ แนวทางในการพัฒนาการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จัดหลักสูตรที่หลากหลาย